สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องรายการ Marut Talk คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องพระพุทธศาสนา อี พี สอง นะครับ ชื่อคลิปว่า แปด ขั้นตอนสำหรับการนั่งสมาธิ จากเริ่มต้นสู่มืออาชีพ ก่อนอื่นนะครับ การที่จะรับชมคลิปนี้ ให้ทุกคนเข้าไปดูคลิป อี พี หนึ่ง ของพระพุทธศาสนาก่อนนะครับ จะได้เข้าใจคลิปนี้เป็นการต่อยอดขึ้นมาจากในคลิปที่หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการทบทวนเข้าใจให้กลับไปดูคลิปที่หนึ่งก่อนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ ไปรับชมและทำความเข้าใจก่อนนะครับ ต่อมาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรา มาเข้าสู่เนื้อหาของเรา แปด ขั้นตอนในการนั่งสมาธินะครับ ฟังดูเหมือนยากนะครับ มีถึง แปด ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนที่ผมสรุปมาเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ง่ายมาก ขั้นตอนแรกนั่งในท่าที่สบายนะครับ แล้วก็ผ่อนคลาย ยากไหมครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ไม่ยากนะครับ มาสู่ขั้นตอนที่สอง ยิ้มครับ ยิ้มให้แบบเรามีความสุข นึกถึงเหตุการณ์ที่เรามีความสุข และเรายิ้ม ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ต้องจดจำสภาวะของการยิ้มนี้ไว้ ต่อมาขั้นตอนที่สามแล้ว เร็วไหมครับ ขั้นตอนที่สามคืออะไร ขั้นตอนที่สามคือการทำความเข้าใจใน อี พี หนึ่ง นั่นเอง ให้รู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา จิตนี้ไม่ใช่ของเรา พูดง่ายนะครับ แต่ต้องทำความเข้าใจให้ได้ก่อนใน อี พี หนึ่ง ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา จิตนี้ไม่ใช่ของเรา เป็นขั้นตอนที่สามนะครับ สู่เข้าขั้นตอนที่สี่ เมื่อเรารู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา จิตนี้ไม่ใช่ของเรา ให้เราปล่อยวางกายและจิตลง เป็นเพียงผู้ดู เหมือนเราส่องตัวเองอยู่ในกระจกแค่นั้นครับ เราแค่ดูอย่างเดียว เราจะไม่แทรกแซงมัน ผ่านไปครึ่งทางแล้วเป็นไงครับ ยากไหม เมื่อขั้นตอนที่สี่เราปล่อยวางกายและปล่อยวางจิตเสร็จ เข้าสู่ขั้นตอนที่ห้า หรือคือขั้นตอนเริ่มต้นที่แท้จริงของการนั่งสมาธิ ก็คือกำหนดลมหายใจที่ปลายจมูกเรา หายใจเข้านะครับ ให้รู้สึก หายใจออกให้รู้สึก หรือทางบางครูบาอาจารย์ให้กำหนดพุทโธนั่นเองครับ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ จริงๆก็คือการรวมสติมาที่ center หรือมาที่ปลายจมูกนั่นเอง คืออะไร คือถ้าเราจะรู้ว่าเราจะออกไปข้างนอก หรือไม่ออกไปข้างนอก ต้องมีที่อยู่ให้มันก่อน มันนั่นคือการวางจิตให้อยู่ที่ปลายจมูกนั่นเองครับ เป็นจุดตั้งต้น เหมือนเป็นจุดที่กระทำสม่ำเสมอ เมื่อเราลืมลมหายใจแสดงว่าเราหลงออกไปคิดแล้ว เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าเป็นการรวมจิตมาอยู่ที่ปลายจมูกนั่นเองครับ คือการหายใจเข้าและหายใจออก ทำไมหลายครูบาอาจารย์ถึงให้เน้นเน้นบริกรรมพุทโธที่ลมหายใจเข้าออก เพราะการบริกรรมลมหายใจเข้าออกนั้น ไม่สามารถที่จะหยุดได้ หรือง่ายๆคือมันติดตัวเราทุกขณะเวลานั่นเอง คือการหายใจเข้าและออก เป็นการอยู่รวมสติในการหายใจเข้าและหายใจออก ถ้าเราไม่หายใจเข้าและไม่หายใจออก แปลว่าเราตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลมหายใจจะอยู่กับเราตลอดเวลา ตราบใดที่เราอยู่ในกายของมนุษย์นี้ ขั้นตอนที่ห้านะครับ มีจิตอยู่ที่ปลายจมูก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เป็นไงครับ ข้อที่ห้านะครับ พอมาข้อที่หก เรายึดถือข้อที่ห้าทำไปเรื่อยๆครับ หายใจเข้าหายใจออกไปสักพักหนึ่ง สภาสภาวะของร่างกายเราก็คือข้อที่หก เราจะตามรู้ตามดูเพียงเท่านั้นนะครับ เช่น เมื่อเรานั่งไปสักพักหนึ่ง ร่างกายเราจะเริ่มเมื่อยล้านะครับ เราก็พิจารณาดูแค่ว่า อ๋อ ร่างกายมันเมื่อย แค่นั้นนะครับ สักพักเราจะรู้สึกคันนะครับ คันตรงนั้นคันตรงนี้ ก็ให้เราแค่รู้สึกว่ากายนั้นคัน ผิวสัมผัสรู้สึกการคัน หูเราได้ยินเสียง เราก็รับรู้แค่นั้นครับว่าหูเราได้ยินเสียง เหมือนใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ที่ผมพูดไว้ ก็คือการพิจารณากายนั่นเอง ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัส ให้พิจารณากายตามนั้น ปล่อยให้มันเผลอไปคิดเองนะครับ จิตเรายังคงอยู่ที่ปลายจมูกที่ลมหายใจเข้าและออกเท่านั้น แต่ถ้ามันเผลอไปทางกายก็แค่รู้ปล่อยมัน รู้เหมือนที่เราส่องกระจกเห็นตัวของเราเอง แต่เราไม่แทรกแซงมัน ปล่อยให้มันเป็นของมันไป ร่างกายจะเมื่อยก็เป็นร่างกายเมื่อย ไม่ใช่เราเมื่อย เราแยกฐานของกายออกมา หรือคือจิตถึงฐานของกายนั่นเอง พอสักพักหนึ่งนะครับ พอฐานกายข้อที่หกก็จะมาเข้าสู่ข้อที่เจ็ดคือฐานของจิต ตัวนี้ตัวแสบเลยครับ จิตจะวอกแวบวอกแวบไปหรือต่อยอดการปรุงแต่ง เช่น หูเราได้ยินเสียง จิตก็จะปรุงแต่งต่อละ เสียงอันนั้นเป็นเสียงอะไรที่เราไม่รู้จัก ยิ่งท่านเข้าสู่การนั่งสมาธิซึ่งหลับตาอยู่ จินตนาการของจิตก็จะปรุงแต่งไปต่างๆนานา เช่น ได้ยินเสียงแกลก ใครเดินมาบ้าง ภูตผีบ้าง สิ่งที่เรากลัวบ้าง เกิดจากการเราไม่รู้และจิตปรุงแต่ง แต่ที่ข้อเท็จจริงก็คือหูเราได้ยินเสียง ข้อต่อมาตัวอย่างเช่น เรารู้สึกคัน คันที่คอบ้างนะครับ คันที่แขน คันที่ขาบ้าง เรารับรู้กาย เรารับรู้ว่าเราคัน จากการสัมผัสทางกาย จิตปรุงแต่งต่อทันที โอ้ย ต้องหยุดแล้ว ต้องหยุดเดี๋ยวนี้ มันคันเหลือเกิน มันคันมาก ยุงกัดแน่ๆเลย หรือมดกัดแน่ๆเลย เห็นไหมครับ จิตปรุงไปต่างๆนานา แตกแก้ว แตกยอดออกมาจากฐานของกาย เป็นการปรุงแต่งของจิตในข้อที่เจ็ด ให้เราพิจารณาเห็นตามจริง ทั้งกายและจิตว่าไม่ใช่ของเรา มันปรุงแต่งไปตามเรื่องของมันเอง เราเป็นเพียงแค่ผู้ดู เราไม่แทรกแซงนะครับ เราปล่อยให้เขาเป็นของเขาไป เขาจะเมื่อย เราก็เห็นว่าเขาเมื่อยนะครับ เราเห็นว่าเขาฟุ้งซ่าน เราก็เห็นว่าเขาฟุ้งซ่าน เราปล่อยวาง ให้รับรู้เบาๆ อย่าให้หนักนะครับ ถ้ารู้สึกเครียดเมื่อไหร่นะครับ ให้กลับมาข้อที่สองครับ คือยิ้ม และนึกถึงสภาวะที่เรามีความสุข จิตจะรวมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ต่อด้วยกำหนดลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูก หายใจเข้าพุทหายใจออกโท ย้ำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาวนลูปไปเรื่อยๆ ในข้อที่ยิ้มมานะครับ พิจารณากาย พิจารณาจิต ปล่อยวางกาย ปล่อยวางจิต กำหนดลมหายใจอยู่ที่ปลายจมูก ตามดูกายและตามดูจิตไปเรื่อยๆนะครับ ตามดูเรื่อยๆ จะเกิดการสะสมประสบการณ์นะครับ เหมือนกับบอกว่ามีข้อสอบอยู่หนึ่งร้อยข้อ เราก็ผ่านไปทีละด่าน ไปทีละข้อนั่นเอง เมื่อผ่านข้อที่หนึ่งไปแล้ว เราจะไม่กลับมาซ้ำข้อที่หนึ่งอีก ก็จะเป็นด่านต่อๆไป ในการทำสมาธิภาวนา ก็จะตามเห็นกาย ตามเห็นจิตนี้ไปเรื่อยๆ สุดท้ายข้อที่แปด อันนี้สำคัญมากนะครับ การที่จะออกจากสมาธิ เมื่อเราแยกกายและแยกจิตออกจากกันเนี่ย ยิ่งแยกการพิจารณาออกไป ตอนถอนสมาธิเราต้องรวมเข้ามาก่อนนะครับ ไม่งั้นจะมีอาการปวดหัว เวียนหัว และรู้สึกเครียดนะครับ หลังจากถอนสมาธิออกมา เทคนิคการถอนสมาธิคือ หนึ่ง กำหนดลมหายใจเข้า หายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าใจหายใจออก หายใจเข้าแรงนิดนึง ให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก ให้รู้ว่าหายใจออก ทำอย่างนี้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายให้หายใจเข้า แล้วก็บอกว่าพอหนอ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก พอหนอ หายใจเข้า หายใจออกพอหนอ ทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับ ทำอย่างนี้เพื่อให้กายและจิตประสานรวมกัน กายขยับจิตคิดตามในสิ่งที่กายขยับ สุดท้ายให้ก่อนว่า หายใจเข้าลืมตา หายใจออกหนอ พอหมดสิ้นคำว่าหนอค่อยๆลืมตาขึ้นมานะครับ ภาพจะค่อยๆเห็นจากชัดเข้าสู่สว่างขึ้นสว่างขึ้นแล้วก็ชัดเจน นี่คือการถอนสมาธิที่ถูกต้องนะครับ อย่ารีบถอนสมาธิออก เพราะจะได้ไม่เกิดการปวดหัวขึ้นนะครับ การวิปัสสนา กรรมฐาน จะต้องทำเองนะครับ ประสบการณ์ค่อยๆสะสมไป มีครูบาอาจารย์หลายท่านใน YouTube ก็มีครับ แชร์ประสบการณ์ต่างๆ ในสมาธิที่ท่านติดอยู่ ไปค้นหาดูได้ในช่อง YouTube ต่างๆ วันนี้ Marut Talk ก็จบการพูดคุยสนทนาในเรื่องการนั่งสมาธินะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เริ่มต้นในการฝึกสมาธิ หรือผู้ที่ติดขัดในสมาธิบางข้อ ลองนำวิธีของผมไปลองทำดูนะครับ วันนี้ Marut Talk สวัสดีครับ